Come and fly, come and fly away with me.
VR Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬาเสื้อรุ่นเสื้อทีมเสื้อหน่วยงานต่างๆแบรนด์จุกโรโทร 0816646143 ย้ำ 0816646143
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับอ้วนพรางทะเลบูรพานะผมวันนี้เราจะมา แนะนำขั้นตอนนะผมขั้นตอนการเปลี่ยนเจ้าเหรียญ โมนี่เนาะตะกี้เราทำการโอนไปแล้ว ทีนี้เราจะทำการเปลี่ยนเจ้าเหรียญโมนี่นะผมนี่เหรียญโมนี่ ที่เราจะทำการซื้อ Monsta Infinite นะผม เราจะเปลี่ยนเป็น xSTT นะ ทีนี้ผมเราก็ไปที่ Market Plan ของเรานะครับ Market Plan ของเว็บเนาะ ตอนนี้เรามีอยู่ 14 โมนี่นะผมที่เรามีนะตอนนี้นะครับ ทีนี้เราจะเปลี่ยนเจ้าโมนี่เนี่ยเป็น xSTT เราก็ไปคลิกที่ Exchange เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ไป 14 เราอย่าลืมล็อกอินกระเป๋าของเราก่อนนะ ขั้นตอนการลงกระเป๋าของ Monsta Infinite เนี่ยก็มีพี่ๆท่านอื่นสอนไปแล้วลองไปดูเอานะผมใน YouTube นี้ผมจะมาแนะนำขั้นตอนการเปลี่ยนเจ้าเหรียญโมนี่เป็นเหรียญ xSTT แล้วกัน ใน Monsta Infinite นะผม ทีนี้ผมก็ทำการ swap นะผมมันก็คล้ายๆกับเรา swap ใน Pancake Swap นะผม จะประมาณเดียวกัน ทีนี้ เราจะเปลี่ยนอ้าว เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเงินหายไปไหนเนี่ยทำไมไม่ขึ้นเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับผม ขึ้น pending อยู่ มาแล้วนะครับผม ขึ้น confirm เรียบร้อยระบบ มันก็คล้ายๆ Pancake Swap นะนี่นะผมเห็นไหมโมนี่ของเราเปลี่ยนจาก 14 โมนี่มาเป็น 5,333 xSTT นะผม1โมนี่ก็จะได้ประมาณ 380 xSTT นะตอนนี้นะ ทีนี้เราจะไปทำการซื้อไข่ ในเกม มันต่างกันยังไงเนี่ยโซบอลกับโคลนซีโร่เนี่ย ต่างกันมากหรือเปล่านะเนาะขออนุญาตดูก่อน โหเท่าไหร่วะเนี่ย อันนี้น่าจะแพงกว่านะทุกคน เราน่าจะได้โซบอลนะ โซบอลแค่ 1,547 เองนะ มาทีนี้เดี๋ยวเรามากดซื้อตัวกันนะผมในโซบอลเนาะ เพราะโคลนซีโร่อันนี้เราน่าจะไม่พองบเรา เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับผม เนี่ยเพราะว่าในโคลนซีโร่เนี่ยมันจะตก อะไรเนี่ย 7,000โอ้มัน Start Plan ราคาอยู่เนี่ยโอ้ ราคาเกินอะ เราไปเอาโซบอลแล้วกัน เราก็น่ากดตะกี้กดไปแล้วตัวหนึ่ง เราก็จะซื้อให้หมดเงินเลยเนาะ ไหนๆมาแล้วก็ตกสัก 1,400 บาทเนาะ3ตัว ก็ตกตัวละ500อะ 1,547 STT เนาะ ที่เราทำการโอนมาก็อยู่แค่14บูนินะผม ที่เราทำการโอนมา2แล้ว เหลืออีกตัวหนึ่งทีมหนึ่งก็น่าใช้แค่3ตัวนะครับ น่าจะพอนะครับ อีกตัวหนึ่งครับผม เซลไปแล้ว สักครู่นะครับผม อาจจะช้าๆนิดนึงนะผม เขาว่าเปิดมาหลายวันนะเราก็ลืมหลายเกมจัดผมเลยไม่ได้ดูเลย นี่ลองดูแล้วว่าใครจะทำสเกลลงสเกล่าก็ลองดูนะผมก็ตกแล้ว3ตัวประมาณ 1,400 1,500 นะผม มูนี้ที่ผมทำการโอนมาเนี่ยอ่ะ14มูนี้15มูนี้อ่ะ ตีซะ15มูนี้ก็ประมาณ 1,400 บาทนะผม 1,400 บาทในการเล่นเกมนี้ต่อทีมนะ ใครจะทำสกอล่าก็เพิ่มไป ทีนี้ผมก็ ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำไมมี2 item ล่ะพี่น้อง เอาล้มเหลว ไปซื้อใหม่ทุกคน ดูหน้าหลังๆหน่อยครับ ก็เร็วกว่าช่วงแรกๆมากเลยนะรู้สึก ช่วงแรกบางคนโอนเงินนี่ยังไม่เข้าเลยนะครับ ใช้เวลาอยู่ พอสมควร นี่ดู จะได้ไหม เรียบร้อย มาแล้วครับผม3ตัว3ใบของเราไข่ นี่นะผมนี่ก็คือเสร็จแล้วนะผมขั้นตอนการ ที่เปลี่ยนเจ้าเหรียญโมนินะผมเป็นเหรียญ STT ใน Monsta Infinite นะผมนี้เราก็ เสร็จสิ้นแล้วสำหรับการ swap เหรียญ มาซื้อไข่ของเรานะผมใน Market Plan นะผมของ Monsta Infinite ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะผมเจอกันใหม่ใน EP หน้า สำหรับ EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ